เอาล่ะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Naruto Shippuden Ninja Storm 4 เหมือนเดิมนะครับผม แต่ EP ที่แล้วนี่ก็ กระตุกใช้เล่นเลยนะครับผม ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม เราไปดูในโหมดในเรื่องกันเหมือนเดิมเลยครับ ก็ขออภัย อีกครั้งนะครับที่กระตุก จากเรื่องที่แล้วนี่เรา ได้เล่น ใครไป เรื่องของ ซาสึเกะไปอะฮะ ใช่หรือเปล่า ตอนนี้เราก็มาเล่นของนารูโตะบ้างนะคือตอนแรกครับผมลองอัดดูตอนแรกลองอัดดูมันก็กระตุกเหมือนเดิมอะตอนนี้ก็ได้แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เรามาทบทวนกันใหม่อีกรอบเดียวครับ โอ้โหผมโคตรหงุดหงิดแล้ว EP แล้วที่แบบกระตุกนี่ นายนะ แข็งแกร่ง นายจะไม่แพ้
将来の夢は火影を越す。
仲間を大切にしない奴はそれ以上のクズだ。
ナルト、俺はお前とも戦いたい。
サスケくんを連れ戻して。
お前は一体何なんだ。
賢いってのはそういうことなら俺は一生バカでいい。
お前を弟子にしてよかったわい。
なんで俺にそこまでこだわる。
仲間を忘れるな。
あなたを愛してる。
นึกถึงนะ จักระหมดแล้ว หัวใจใกล้หยุดเต้นก็เริ่มนึกถึงสิ่งที่ตัวเอง ได้รับมา
だから私と一緒に立とう、ナルト君。
นี่น่าจะเป็นเสียงของ
自分の言葉は曲げない。
ซากุระหรือเปล่า
私も
หรือฮินาตะ มือใคร
それが忍道だから。
มือฮินาตะหรือเปล่า น่าจะเป็นมือฮินาตะนะ เฮีย สายลมที่เลือนหาย ปุ๊บไปต่อนะกับ ทั้งสองคน เอ้ย นี่สองบุรุษยืนหยัดเคียงข้างกัน ตอนที่ผมเริ่มอัดไว้แล้วได้ A นะ เราจะมาแก้ กันให้ได้ S
しつこいな。
ตื้อชะมัด
お前らが欲しいのは
ที่พวกแกอยากได้คือร่างนี้ไม่ใช่หรือไง
こいつの体のはず。この左目の回収が済んだら
เราทำมาแล้วและตาซ้ายนี่คือเมื่อไหร่ จะทิ้งไอ้ร่างพันนี้ให้ดู
こんなもの捨ててやるよ。
左目を渡せばマダラがさらに厄介になる。なら、そんなことさせるはずないだろう。
カカシ、奴は。
黒絶という名前以外、実はほとんど情報が手に入っていません。ただ、
เซสึดำมัน
オビトとマダラの配下として、
ได้ครอบคลุม
いろいろと暗躍していたようです。
ควบคุมร่างกายของโอบิโตะนะ
だが、ここに来てオビトを裏切った。
ええ。つまり奴は、元からマダラしか主と認めていなかったのでしょう。
かかし先生。
ตั้งท่าพร้อมบวก คุคากาชิ
さくら、
ซากุระ
一体どう。
ナルト！
เกิดอะไรขึ้นนารุโตะ
ナルトの中のキュービが抜き取られて、
ก็หากถูกดึงไป
このままじゃ。
ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ได้ตายแน่
四代目様、
ท่านรุ่นที่สี่
あなたの。
俺のキュービを与えれば、ナルトは助かるんだね。
はい。
大丈夫。すぐに助けてあげるよ。
นี่อะไรอ่ะ
甘いな。
เฮือ เรียบร้อย โดนดูดเก้าหางไปนะ เรียบร้อย
先生、どうなったんですか？
すまない。奴に
ขอโทษด้วย
キュービを
หลังจากนั้น แย่งชิงเก้าหางไป
奪われてしまった。
<laughs> ขำได้โคตรเหี้ยมมาก
これでナルトは死ぬ。
สงคราม
すなわち
สิ้นสุด
戦争も終わりだ。あとは。
ที่เหลือก็
俺の時間だ。
มาแล้วท่านเทพ พี่เทพพี่เทพ
マダラ様。
ตัวบั๊กของเรื่องนี้
遅いぞ黒絶。こちらから出向いてやったわ。
カカシ、あの姿は。
はい。オビトと同じように六道の力を手に入れたようですね。
すみません。ですが、
すみません
こいつらからキュービを奪っておきました。
เราขออภัยแต่ผมชิงเก้าหางจากพวกนั้นมาได้แล้ว
いいだろう。
ก็ดีพอมาทางนี้พร้อมกับตาซ้ายซะ
左目と合わせてこっちに持ってこい。
เร็ว อย่ารีบ
やめておけ。
พอแค่นั้นแหละอะไรทำมาเรายังอยู่พวกแกไม่มีทาง
マダラ様がいる限り、お前らは何も。
เฮ้ย
貴様、
แกยัง
まだ。
โอบิโตะได้ตื่นขึ้นแล้ว
マダラ。
มาแล้วละ
その状態でまだ自我を戻してくると。
ยังตึงจิตใจกลับมาได้แม้อยู่ในสภาพนั้นเลย
まだ
ฉันจะยังนอนไม่ได้เพราะฉันยังไม่ง่วง
俺は眠っていられない。あんたに話がある。
俺に？
กับข้า
ここに来て一体何の話をする？
มันวันนี้ยังจะมีอะไรต้องคุย
あんたにとって
สำหรับแก
俺は何だ？
ฉันคืออะไร
今さらくだらないことを。
ไร้สาระสำหรับข้าแล้วจะไม่ใช่อะไรอื่น
お前は俺にとって他でもないマダラだ。
แต่คือมาระยังไงล่ะ
この世界を否定する存在が
มาระคือตัวตนผู้ปฏิเสธโลกใบนี้
マダラ。その思想を胸に行動し、無限つくよみの計画を狙う者は全て
ผู้เคลื่อนไหว ตามอุดมการณ์นั้นที่อยู่ในใจ และดำเนินแผนอันจันทราไร้ขอบเขตนั้น
マダラでしかない。
ทั้งหมด มีแต่มาระเพียงผู้เดียว
お前は目的達成のためにマダラとして天寿を全うするはずだった。この世界を救った救世主としてな。お前も理解したはずだ。
ชีวิตของแกมีไว้เพื่อทำเป้าหมายสำเร็จ ในฐานะมาระเท่านั้น ในฐานะผู้มาโปรดโลกใบนี้ เจ้าเองก็รู้อยู่แล้วว่าโลกนี้
六道仙人が示したこの世界、
ที่เซียโฮเถีแสดงให้เห็น
失敗した。
คือความผิดพลาด
六道仙人の行いは人の矛盾を助長したに過ぎん。
สิ่งที่เซียโฮถีได้ทำลงไป ไม่ต่างอะไรกับส่งเสริมความขัดแย้งของมนุษย์
チャクラは争いを、
จักระมีแต่จะก่อเกิดให้ความขัดแย้งสร้างแต่ความหวังจอมปลอม
まやかしの希望を生むだけだった。俺もお前たちも平和を追い求めると同時に
ในขณะที่พวกแกเฝ้าฝันถึงสันติภาพ
争いを求めてきた現実が、
แต่ในความเป็นจริงพวกแกก็ปรารถนา การรบฆ่าฟันกัน
この現実はチャクラという力によって無限の苦しみを強いられている。
ความเป็นจริง นี้ก่อให้เกิดความทรมานไร้ที่สิ้นสุด ด้วยพลังที่เรียกว่าจักระ
だからだ。
เพราะฉะนั้น
俺は新たな世界を作る。
เราจะสร้างโลกใบใหม่
無限つくよみにより忌まわしきチャクラなき夢の世界を作るのだ。
ด้วยอาจันทราไร้ขอบเขตนี้ ฉันจะสร้างโลกแห่งฝันที่ปราศจากจักระ
最後にして
ข้าคนนี้ผู้มีจักระคนสุดท้ายและแข็งแกร่งที่สุด
最強のチャクラを持つこの俺が導く。
จะชี้นำเอง
そしてお前は俺そのものだ。
เจ้าเองก็คือข้าไม่ใช่โอบิโตะ
オビトではない。こっちへ来い、マダラよ。
มันแต่ละเอ๋ย
今日からお前が救世主だ。今でもお前は救世主のはずだ。
แต่วันนี้นายคือผู้กอบกู้โลก ตัวเจ้าในตอนนี้ก็ยังเป็นผู้กอบกู้ อย่าเข้าไปเสือกอาจารย์ ยออยู่นี่แหละ มึงสู้อะไรไม่ได้หรอก <laughs> คาชิรุ <laughs> วิธีแห่งโดนัท
貴様。
แก
火影ってのは
โอเคนะคือคนที่ทนต่อความเจ็บปวด
痛えの我慢して
และก้าวนำหน้าทุกคนไป
みんなの前を歩いてるやつのことだ。だから仲間の死体をまたぐようなことは決してねえ。
ฉะนั้นไม่มีทางได้ก้าวข้ามศพพวกพ้องหรอกโอ้
ある忍びがこの無知な俺に教えてくれたのだ。人を導く者は
อาจารย์คนหนึ่งได้สอนให้ฉันผู้ไม่รู้ความ ว่าผู้ชี้นำคนอื่น
己の死体をまたがれることがあっても
ถึงจะถูกคนก้าวข้ามศพของตัวเองแต่ไม่ก้าวข้ามศพพวกพ้องเด็ดขาดนะ
仲間の死体をまたいだりはしないらしい。
โอบิโตะได้ life coach นารุโตะฮะคอยสั่งสอนมา
俺はもうあんたにまたがれることもない。
โดน life coach นารุโตะฮะ
己の名をらせ、他人に全てを任せることは仲間に託すこととは違うと今ならわかる。俺はあんたじゃない。
เข้าใจแล้ว กูไม่ใช่มึง
俺は
กูน่ะ
そう、
แต่แล้วกูในตอนนี้น่ะ
火影を語りたかった。
อยากจะเป็นโฮคังเงะ
もう分かっただろ。
เข้าใจใช่ไหมนายน่ะ
うちはオビトだ。
กูคืออุจิวะโอบิโตะ
これはいただく。
เรียบร้อย โดนดึงสันหาง
カカシ
คาชิ นารูโตะไปอีกมิติซะ
そういうことか。
อย่างนี้นี่เอง
俺もだ。
ฉันด้วย
ません。
โคตรรุนแรง
その隙を狙われるか。
何を企んでいるかと思えば、まさか俺の中の美獣を狙っていたとはな。ナルトを助けるつもりか。
ที่ช่วยนารูโตะหรือ
だが俺から引き抜け
ดึงออกไปจากตัวข้าได้เพียงแค่เศษเสี้ยวของหางเดียวกับ8หางเท่านั้นแหละ
そして
แต่ตอนนี้เจ้ากระโดดเข้าไปในมิติกาลเวลาไม่ได้เพราะมีข้าอยู่
この俺がいるからな。結局
แต่แล้วเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้เป็นเพียงแค่นินจาผู้ไร้ซึ่งกำลัง
お前は無力な忍びに過ぎん。
俺一人
ถ้าเป็นฉันคนเดียวแล้วก็นะ
かつてあん
เมื่อก่อนแกเป็นคนสอนฉันเอง
写輪眼は
ในวงแหวนต้องอยู่พร้อมกันสองข้างถึงจะสำแดงพลังที่แท้จริงออกมาได้
二つの写輪
เราสองคนที่ไม่ได้วงแหวนรวมกันสองข้างนะแข็งแกร่ง
それこそ
ซึ่งแน่นอน
片目の
ความแข็งแกร่งกว่าเนตรสางสารักข้างเดียวอย่างแก
目的はシンプル
เป้าหมายก็ง่ายๆถึงเวลาฉันกระโดดข้ามมิติไปหานารูโตะแค่นั้น
それだけだ。
分かった。
เข้าใจแล้ว ทำแบบนั้นนารูโตะจะรอดสินะ
任せておけ。
ไว้วางใจได้เลย
そして
แล้วก็
今回は俺が
คราวนี้ฉันจะนำให้
ここからは俺がメインで行く。
เปลี่ยนนะเปลี่ยนบท
バックアップだ、カカシ。
久方ぶりのツーマンセルだな。しくじるなよ、オビト。
อย่าพลาดละโอบิโตะ
行くぞ。
ลุยเลย แวว มาละ โค่นมาละทางสู้สภาพไม่สามารถทำให้ตายได้ ทำอะไรจะโจมตีส่วนกลับคาถานินจาให้โดน3ครั้งกดภาพทับซ้อนเอ้ยกับภาพซ้อน โจมตีส่วนกลับนะ เฮ้ยมันรู้มาก โจมตีส่วนกลับเป็นไงอะเป็นไงอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปเลย ไม่ใช่ชาร์จก่อน ก็ใช้ความรุนแรงสักหน่อยแต่อุ้ยแต่ก็ช่วยไม่ได้
壁に頼んだぞ。
อุ้ย หลบทัน นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยอุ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 ้ย ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ไปเลยโดนไป2ทีแล้ว2ทีแล้วเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า อุ้ยอุ้ย
愚かな行為だ。
อุ้ย โอ้โห มันรู้มากอ่ะทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีหลบมีหลบ มีหลบมีหลบ
愚かな行為だ。
มีหลบมีหลบเดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอ นี่แน่ ครบ3ครั้ง อย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่ง อุ้ย มันรู้มากจังวะ รู้มากจริงเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ทำอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย ชาร์จรอชาร์จรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีหลบมีหลบ
距離を取るか。
อุ้ยเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว เฮ้ยหลบ ชาร์จ มาเดมาเด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเอาอีกแล้ว วิชาเซียนคาถาหยินคลื่นสายฟ้าชาร์จรอ เสียงแบบปืด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้วมาเอาอีกแล้วหลบหลบ ชาร์จ ไม่ได้หรอก อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมันทะอุ้ย หลบหลบ ช็อตช็อต นี่ ดูถูกดูถูกคู่หู คู่หูดู คู่หูดูสี เฮ้ยอะไรอ่ะ มาอีกแล้วหลบไหน หลบไหนก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้ว หลบหลบ เฉียดฉิวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทีนี้มาเบิ้ล ทีนี้มาเบิ้ล ทีนี้มาเบิ้ล อุ้ย มาเบิ้ลเหรอ เฮ้ย มันเอาอีกแล้ว เฮ้ยหลบ ไปเลย อุ้ยคาชิมันจะไปสู้อะไรเขาได้เนี่ย อุ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ขาทุ่ม ขาทุ่งขาทุ่ง มาเดมาเดมาเด เฮ้ยเฮ้ย มาอีกแล้ว เฮ้ยหลบหลบหลบชาร์จ อดีมาดีเฮ้ย นี่หลบหลบหมุนวงกลมเฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยหลบ เฮ้ย อุ้ย ไม่ให้ไปหรอกไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไปหรอกนะ อุ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยแทนเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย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 เฉียดเฉียดฉิวมาอีกแล้ว มันฟาดมาอีกแล้ว ไปเลย
あながち
เฮ้ย
お前の自信も偽りではなかった。
อะไรอะ Secret เหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ เฮ้ยขึ้น เฮ้ย RB RB LB LB มาดิ มาดิ เฮ้ยYB YB คามุย เฮ้ย เฮ้ยThe Matrix โอ้โหหลบกระสุน คิดว่าจะได้ผลเหรอไม่โดน ยังไงก็สู้ไม่ได้หรอกครับ โอ้โห กดทันเฮ้ยบีเฮ้ยกดไปแล้วอุ้ยกด ตั้งแต่ เล่นเกมนี้นิ้วไวนิ้วไว ไม่พลาดแน่นอน เฮ้ย เอ เฮ้ย กากว่ะอุ้ยมันเอาอีกแล้ว ระดับนี้ไม่มีพลาด เอฟเฟกต์ กระจาย วุ๊บ เป็นไง แม่นยำแม่นยำ เต็มเบ้าหน้าเลยมึง อ้าว <laughs> ได้เอเหมือนเดิมโอ๊ยสเลดเยอะ ขออภัยด้วยครับ
させん。
PM 2.5
カカシ、オビト。
今回ばかりは
คราวนี้มาได้จังหวะพอดีเลยนะ
いい時に来てくれたよ。
ใครอะใครมาวะ
ガイ。
อ๋อไกล
なんとか間に合ったな。
ดูเหมือนจะทันสินะ
なぜだ。
ทำไมกันความเร็วเท่านั้นไม่น่าไปอีกมิติได้
あの速度なら飛べなかったはず。
そうか。
งั้นเหรอ
二つのカムイを使って倍のスピードで飛ばしたわけか。
ใช้ข้อมือของทั้งสองคนเพื่อเพิ่มความเร็ว ในการกระโดดข้ามมิติ
考えたな、
เข้าใจคิดนี่
畠かかし。
ฮาตาเกะคาคาชิ
あとは頼んだぞ、
ฝากที่เหลือด้วย
オビト。
โอบิโตะ
大丈夫だ。
ไม่เป็นไร
俺がナルトを助けてやる。
ฉันจะช่วยนารูโตะเอง
信用できるの？
เชื่อนายได้เหรอ
俺は昔から
ฉันเดินไปข้างหน้าตรงๆ
まっすぐ歩けなくてね。
ไม่เป็น มาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว ไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
だが
แต่ในที่สุด
やっと
ก็ได้ไลฟ์โค้ช มาช่วยสอนฉัน ในการเป็นนินจา
たどり着いた。
ดวงใจน้อยๆ เคลือบเพชร ตัวเคลือบแสง เคลือบเพชรเฉย เคลือบเพชรอะไรวะ จบมาบท ทั้งสองคน ได้เอเหมือนเดิมอ่ะ อาโบ ได้อะไรบ้าง อุ้ยทำหมดเลย สุดยอดนะฮะ เวลาคาดการณ์เท่าไหร่ 12 นาทีอ่ะ เราน่าจะเล่นไปประมาณ 16 นาทีแล้วมั้ง 16 นาทีฮะ โอเคฮะ EP นี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปต่อที่ สัตว์ร้ายสีแดงฮะ ไมโตะไกมาแล้วฮะ โอเคครับ ก็ ลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ